ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะขณะนี้เราอยู่ที่พระธาตุผาซ่อนแก้วนะคะ เวียนไปไหน ตามหายายเวียนก่อนนะ กว้างใหญ่ไพศาลร่มเย็นสบายมากนะคะ เป็นที่อยู่กลางหุบเขาเลยนะคะสวยงามมากเลย รอนานวะ <laughs> ฮะ เออ แสดงว่าจะวินไปทางนู้นมาแล้ว
ไปมาแล้ว
เออบอม เออ
น้ำ กินก่อน
โอ้ยบ่ทันอยากปะ
ไปถ่ายไหนต่อ
นู่นแล้ว ตรงไหนมีถ่ายหมดแหละเอง
ไปถ่ายนู้นก่อนดิ
เออ
งั้นไปถ่ายก่อนเด้ออาจะไป
ไป
หากินอะไรก็มันเมื่อยๆสั่น
เมื่อยเนี่ยเอองั้นเดี๋ยวฉันถ่ายก่อนนะ
เออไปถ่ายเลย
เออเราเจอกันตรงไหนแกกลับไปเจอกันอยู่แถวนั่นแหละ
เดี๋ยวอาก็มานี่แหละ
เออไป เออเขาคลิปจะคลิปด้วย อ่ะถ่ายอยู่ด้วยเนี่ย อ่ะ สองสาวมาสองสาวอีกสองสาวนั่งรถไม่ไหว
เดี๋ยวอาก็ไปนี่
อืม
เมื่อย
เออ มันกี่เพศหรือมั้งกี่เที่ยงหรือมั้ง
สงสัยไม่ได้
พวกฉันนี่บ่ายโมง2 โมงเนี่ยกินข้าวเที่ยง
นี่
เออ
พอ เป็นเบาหวานเป็นอย่างนี้แหละ
อืม เอาเดี๋ยวฉัน
ไปเอารองเท้านี้
มอจะขึ้นไม่ทันอย่างเงี้ย สวยนะคะ ชมบรรยากาศ แล้วก็ลูกแก้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน
ก็จะให้
เราขึ้นไปดูอีกชั้นบนนะคะไปดูบรรยากาศ พระธาตุผาซ่อนแก้วนี่มีแต่แก้วจริงๆเลยนะคะพี่น้องเนี่ยประดับประดาด้วยแก้วทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย สวยงามมากเลยนะคะ พื้นผนังก็มีแต่แก้ว ชมวิวค่ะชมวิวข้างบน ฝั่งนู้นก็เป็นพระธาตุนะคะฝั่งข้างหลังเจ๊ตุ่มนี่ก็เป็นพระธาตุไปไหว้พระธาตุพระ อะไรเขาเรียกอะไรพระบรมสารีริกธาตุไปไหว้มาแล้วค่ะ ฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็จะเป็น
และครอบครัวจากขอนแก่นทำบุญที่ดินสร้างวัด20 บาทเจ้าค่ะ
อันนี้คงจะเป็น เขาไม่ค่อยเขียนบอกเอาไว้เลยนะคะขออนุญาตนะคะ
สาธุ
นี่ก็จะเป็นเทวดาค่ะ นี่จะเป็นเทวดานะคะ วิวสวยมากค่ะพี่น้องอยู่กลางหุบเขา คิดว่าอยู่กลางเขาเลยแหละฝั่งนี้ก็เขาฝั่งนี้ก็เขาแล้วมันอยู่ช่วงร่องกลาง
อันนี้บุญที่ดินบุญสร้างโบสถ์บุญทอดกฐิน
สวยงามมาก
บุญถวายแผ่นทองปิดทองพระ1 แผ่น
ค่ะเดี๋ยวเราชมบริเวณโดยรอบ
99 บาท
วิวจะสวยมากเลยนะคะ
ตอนนี้เราเห็นพระข้างใน
แต่เขาไม่ค่อยเขียนชื่อป้ายเอาไว้มาชมระฆังยักษ์นะคะ
3 องค์เป็นสีดำ อย่างเราก็เป็นสีไม่ได้แล้วเราไม่มีสีมือต้องให้ช่างเขาปิดให้
เรามาดูระฆังยักษ์ ระฆังจักรี ระฆังจักรีสิงหราช
เป็นสีทองเหลืองอลามเลย
ปารมี
มาเป็นเจ้าภาพแผ่นทองได้ที่โต๊ะโกศลแผ่นละ99
เรามาดูระฆังยักษ์นะคะ
บาท100 นึงก็20 บาท
ระฆังยักษ์ค่ะ
ทางทอง
ตี โอ้ตีไม่ได้หรอกค่ะ
แผ่นทอง
จับได้เฉยตีไม่ได้
เขียนด้านหลังเขียนชื่อนามสกุล
ระฆังยักษ์นะคะ ปารมี
นามสกุลจังหวัดเงิน อายุ
ดูระฆังยักษ์นะคะ นี่คือระฆังยักษ์
สุขโมทนานายวินิตปัทวดี เม
<laughs> ตกใจ
ถวายวัดเป็นจำนวนเงิน
เขาตีได้ไว้เราตีไม่ได้
100 บาทเจ้าค่ะสาธุขอโมทนา
เขาตีได้เราตีไม่ได้เราตกใจหมดเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะตีมั่ง
สาธ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นวิว
ุ
นะคะพี่น้องสวยมาก เป็นภูเขามีบ้านมีรีสอร์ทมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ ฝั่งข้างหลังเจ๊ตุ่มเนี่ย นี่ค่ะฝั่งข้างหลัง
ตู้ที่ดินตู้อ่านหน้าตู้
ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น
สุขโมทนานางสาวกมลทิพย์
วัดเป็นเจดีย์ เขาตีได้เราคงตีได้เหมือนกันนะคะเขาตีระฆังหน่อยนะคะ
เปี้ยทองนายนิรันดร์รุ่งเรืองศรีทำบุญที่ดินถวายวัด200
โอ้ โอ้
บาท สาธุ ได้ทองแผ่นทองแผ่น
โอ้โหเกือบไม่มีบุญตีถึง3 ครั้ง <laughs> หนักมากพี่น้อง
สุขโมทนาคุณ
วิวสวยมากพี่น้องเอ้ยฝั่งนู้นก็จะเป็นเขาเรียกกังหันลมอยู่ที่เขาค้อหรือเปล่านะ
พงมาลา ราชรถ และครอบครัวทำบุญถวายแผ่นทอง100 บาทโมทนาคุณสิริพันธ์
ฝั่งโน้นอ่ะ เขาบอกว่า เขาค้อมีกับกังหันลมหรือเปล่าหรือภูทับเบิกอยู่ทางไหน
อามาและครอบครัวทำบุญถวายแผ่นทอง 1แผ่น 100 บาทจากจังหวัด
ภูทับเบิกก็อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นเขาค้อหรือเปล่านะ
อุดรธานี
ถ้าจำไม่ผิดนะ
สาธุบุญรักษาพระคุ้มครอง
เห็นเขาพูดกัน <laughs> มาพี่น้องมาเที่ยวด้วยกันนะคะวันนี้ มาเที่ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
เรียบร้อยนะเป็นบุญเป็นกุศลของเราแล้วนะครับ
สวยงามมากเลยนะคะ มีโอกาสก็มานะคะ
พระที่อยู่ข้างในจะไม่เห็นสีทองนะก็จะเอาแผ่นทอง
อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อำเภออะไรกันไม่รู้เอาเถอะ ปักหมุดมาเลยวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์
เราพระ ปิดทอง
เนี่ย
โตตก
ก็มาครั้งแรกค่ะ สวยงามไหมคะ
เดี๋ยวตรงนี้ แผ่นทองถ้าพิธี
ฝั่งข้างหลังนี่ก็เป็นเจดีย์นะคะ
มาสร้างโบสถ์
เจดีย์พระบรมสารีริกธาตุไปไหว้มาแล้วค่ะ
แผ่นทอง ข้างในที่เราเห็นของพระ
มีแต่แก้วทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็เป็น
ชื่อพระธาตุผาซ่อนแก้ว
แผ่นทอง
นี่ก็แก้วนะคะ
ทองแท้ที่
ก็แก้ว
99.9%
สวยนะคะ
ทอง
เขาจะเป็น
นะครับ
ดูแล้วเขาจะเป็นแบบเอาชามเมลมิก
ด้านในทองจะสุกไว้นาน
เซรามิกแล้ว สวยนะคะ เสาแต่ละต้นดูเสาเขา เนี่ย
แผ่นละ100
ดูเสา ท้องฟ้าก็สวยนู่น พระพุทธเจ้าห้าพระองค์เจ๊ตุ่มยังไม่ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์กันนะคะ ฝั่งโน้นค่ะโอ้ยลมเย็น
บุญถวายสังฆทานเข้าไปด้านในได้เลยนะจ๊ะพระคุณเจ้ามาแล้ว
ลมเย็นลมหนาวมาเลยนะคะ นี่ก็เป็นหวัด ไม่สบายนะแต่แข็งใจมา
ใครจะทำบุญถวายสังฆทานเชิญด้านในนะ
ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตาม
มีถังสังฆทาน
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love
ว รด้านในจีวรด้วย
บรรยากาศสวยงามมากค่ะ ฝั่งนู้นก็สวยนะคะ
ถ้าไปถวายสังฆทานด้านในนะแต่จะทำบุญนะพระคุณเจ้าเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ฝั่งนู้นก็สวยค่ะ ฝั่งข้างหลังนี่จะเป็นภูเขานะคะ ภูเขาสูงมาก ฝั่งทางนี้จะเป็นภูเขา ข้างหลังจะเป็นภูเขานะคะ โอ้ยลมเย็นสบายค่ะพี่น้อง ลมแรงค่ะ ลมแรง พัดกล้องปลิวเลย คนก็ ทยอยมาเรื่อย เพราะมาช่วงเช้าอ่ะคนไม่เยอะเท่าไหร่ สายหน่อยคนก็จะเยอะนะคะ สวย สวยงาม ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก
สาธุขอโมทนานางรุ่งรักผลโกศลและครอบครัวทำบุญถวายแผ่นทอง
love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ อากาศเย็นค่ะดีวันนี้ไม่แดดค่ะ วันนี้ยัง
หนึ่งแผ่น100
เมฆเยอะ
บาทเจ้าค่ะสาธุ
อากาศเย็นลมพัดเย็นสบายเลย เราลงไปข้างล่างกันนะคะ เดี๋ยวจะไปที่ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์กันนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวดูเวลาก่อนกี่นาที ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมาย
สาธุขอโมทนา
ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ
และครอบครัวทำบุญที่ดิน 100 บาทเจ้าค่ะ
เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ สดชื่นแจ่มใสร่ำรวย
โมทนาคุณรวิคุณ
โอ้ยหาแว่นตาก่อนพี่น้อง
สาริตังภูติทำบุญสร้างโบสถ์100 บาทเจ้าค่ะ
หาแว่นตาก่อนจะดูเวลา ขอบคุณค่ะ
สาธ
ขอบคุณมากมาย
ุ
แว่นตาอยู่ไหนล่ะพี่น้อง ดูพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ไปก่อนนะคะหาแว่นตาก่อน
คุณโสโมทนาคุณชัดชัย ครอบครัวทำบุญที่ดินถวายวัด100 บาทเจ้าค่ะ สาธุ สาธุขอโมทนานสกัญญาการพนาสุขและครอบครัวทำบุญที่ดินทำบุญสร้างโบสถ์100 บาทเจ้าค่ะ
แว่นตาอยู่ไหน
สาธุ เป็นเจ้าค่ะ โมทนา
หาแว่นตาเจอแล้วพี่น้อง หาตั้งนาน เจอแล้วเจอแล้วแว่นตาดูเวลาก่อนกี่นาทีแล้ว9 นาทีแล้วขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ
สาธุขอโมทนาคุณปราโมท
เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ
ทอปราณ
เจอกันใหม่คลิปหีน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ทำบุญสร้างโบสถ์ 100 บาท